สรุปผลการปฏิบัติงานงานจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตห้องสมุดประชาชนนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอระแงะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริหารงานโดยนายจิรวัฒน์ไทยเกื้อ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอระแงะ รับมอบหนังสือบริจาคเข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดหมื่น เล่ม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนายอนุชาสุรณัฐกุลปลัดอำเภอระแงะจำนวน สิบเจ็ด เล่ม อำนวยความสะดวกสถานที่ห้องสมุดเป็นห้องสำหรับคลินิกการแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่โรงพยาบาลระแงะ โดยมีบริการนวดแพทย์แผนไทยตรวจวินิจฉัยโรคจ่ายยาสมุนไพรตามอาการนวดประคบเพื่อรักษาพอกตาพอกเข่า มีประชาชนมาใช้บริการ สามสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบหกถึงสิบแปด นาฬิกา โดยมีกิจกรรมร้อยลูกปัด สื่อป๊อปอัพวิทยาศาสตร์ เกมบิงโก ประดิษฐ์ขวดเหลาดินสอจัดกิจกรรมจำนวน สาม ครั้ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด หกสิบ คน ดำเนินการเปลี่ยนผ้าระบายเหลืองขาวบริเวณรั้วหน้าห้องสมุดและเปลี่ยนผ้าระบายพร้อมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณจุดลงนามถวายพระพรภายในอาคารร่วมกับส่วนราชการผู้นำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีแห่เทียนและถวายเทียนพรรษาและร่วมเป็นเจ้าภาพถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเพื่อส่งเสริมสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีถวายเทียนพรรษาประทีปวิจิตรศรีอทิตยาประทีปาธรประธานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาธรกิตติคุณถวายวัดสังฆสิทธารามตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำนวยความสะดวกสถานที่ห้องสมุดในโครงการการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมายจราจรมีทักษะในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำนวยความสะดวกสถานที่และร่วมเป็นวิทยากรในโครงการประกวดการใช้ภาษาพัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสารสร้างสรรค์สู่จังหวัดชายแดนใต้ระดับอำเภอประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการครูต้นแบบนำนักศึกษาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้และใช้สื่อส่งเสริมการเรียนรู้ป๊อปอัพวิทยาศาสตร์เชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อความสวยงามสะอาดเรียบร้อยและน่าใช้บริการ กิจกรรมบริการอ่านภายในห้องสมุดและกิจกรรมสร้างสรรค์สื่อส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเปิดบริการวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์บัญชวนอ่านวลหน้าบนแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก ของห้องสมุดจำนวน ยี่สิบสอง เรื่อง